กลุ่มมหาสารคามที่แย่งกันเป็นรัฐมนตรีนี่ก็จะรวมกันอีกก็ต้องเตรียมตัวแล้วครับอพยพโยกย้าย เพราะรู้อยู่แล้วว่าหมดอิทธิฤทธิ์ หมดอิทธิพล ซึ่งมันก็เหลือทางเดียวที่ท่าน จะสามารถรักษาพรรคไว้ได้ ท่านก็ต้องยอมเซ้งพรรคยอมเซ้งพรรคเพื่อไทยให้กับเจ้าสัวพลังงาน เอาละครับเรื่องจะไปติดคุกที่บ้านนี่ ให้ตีไว้แค่ห้าสิบห้าสิบ ดังนั้นเมื่อท่านไปอยู่แล้วท่านออกจากคุกไม่ได้ต้องอยู่อย่างน้อยก็ต้องหกเดือนละ ในหกเดือนนี้มันจะเกิดการล่มสลาย ของ พรรคเพื่อไทย เพราะคนในพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคุณสมศักดิ์เทพสุทินสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนี่เขารู้อยู่แล้วว่าท่านไม่มีอนาคตทางการเมือง เขาจะอยู่กับท่านไปทำไมเขาก็ต้องเตรียมตัวในการที่จะ ไปอยู่พรรคการเมืองอื่น เพราะมันขายไม่ได้แล้วครับ กลุ่มอีสานกลาง กลุ่มมหาสารคามที่แย่งกันเป็นรัฐมนตรีนี่ก็จะรวมกันอีกก็ต้องเตรียมตัวแล้วครับอพยพโยกย้าย เพราะ รู้อยู่แล้วว่าหมดอิทธิฤทธิ์ หมดอิทธิพล ซึ่งมันก็เหลือทางเดียวที่ท่าน จะสามารถรักษาพรรคไว้ได้ ท่านก็ต้องยอมเซ้งพรรค ใช้คำว่าเซ้งพรรคยอมเซ้งพรรคเพื่อไทยให้กับเจ้าสัวพลังงาน ท่านต้องยอมเซ้งพรรคนะ ท่านต้องถอยตระกูลชินไม่ว่าจะเป็น ลูกสาวของท่านก็ถึงวันเวลาก็ต้องลาออก หรือไม่อย่างนั้น จะอาจหารยุบสภาก็ว่าไป พรรคเพื่อไทยก็จะถูกเซ้ง และคนที่จะเข้ามาเป็นนายเหนือหัวของพรรคเพื่อไทยคนใหม่ก็คือเจ้าสัวพลังงาน ผู้ผูกขาดพลังงานผู้ผูกขาดดาวเทียม ผู้ผูกขาด โทรคมนาคมของประเทศไทยก็จะมาเป็นนายเหนือหัวคนใหม่ของพรรคเพื่อไทย ถ้าเป็นอย่างนั้นไอ้พวกที่กำลังจะหนีจากพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสามมิตรกลุ่มภาคอีสานกลุ่มภาคเหนือก็จะยังไม่หนี แต่ถ้าท่านไม่เซ้งพรรค พรรคยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลบงการชี้นำ ของตัวท่านเองและตระกูลชิน ก็ ล่มสลาย นี่ผมแนะนำนะครับผมไม่ได้ตำหนินะ ผมไม่ได้ด่าอย่างเดียวนะผมเสนอทางออกด้วย คือถ้าท่านติดคุก คือท่านยอมติดคุกไม่หนี พรรคเพื่อไทยจะล่มจะแตก วิธีการที่ไม่ทำให้พรรคเพื่อไทยแตกก็คือต้องเซ้งพรรคให้กับเจ้าสัวพลังงาน นี่เพิ่งไปจับมือกับ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเซ้งพรรคให้คนนั้นละ และให้คนนั้นมารับผิดชอบ มารับผิดชอบ แล้วไอ้พวกที่กำลังจะหนีออกจาก พรรคเพื่อไทยทั้งหลายก็จะยังอยู่เหมือนเดิม นี่ท่านต้องคิด วันที่ท่านเซ้งพรรคก็คือวันอวสานทางการเมืองของท่านพรรคการเมืองก็จะเดินหน้าต่อไป โดยนายเหนือหัวคนใหม่ ของสสในพรรคเพื่อไทยก็คือคนที่ไปจับมือกับประธานาธิบดีทรัมป์ไปดูเองว่าเป็นใคร นี่ทางรอดของพรรคเพื่อไทย ถ้าทักษิณติดคุกนะ แต่ถ้าทักษิณอยากจะควบคุมบงการต่อ ไม่อยากจะเซ้งพรรค ให้กับเจ้าสัวพลังงาน ก็มีหนทางเหลือเพียงแค่หนทางเดียว คือคุณทักษิณก็ต้องหนี แต่การหนีครั้งนี้จะเป็นการหนีที่อัปยศ เป็นการหนีที่น่าอับอาย ไร้เกียรติ เพราะท่านไม่ได้ เป็นผู้นำในการต่อสู้กับเผด็จการทหารอีกแล้ว ท่านเป็นผู้นำของพรรคตบัดสัตว์ พูดไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่ปฏิบัติตามนโยบาย ที่ตัวเองหาเสียงไว้และยังเอานโยบายอุบาทอย่างการตั้งบ่อนคาสิโนในประเทศไทยถูกกฎหมายนี่มา ดำเนินการเป็นนโยบายของรัฐบาล ท่านก็ต้องประเมินเอาครับ ว่าการหนีครั้งนี้เป็นการหนีที่ไร้เกียรติ เป็นการหนีที่อัปยศอดสูหน้าอับอาย ท่านออกไปได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครขัดขวางท่านณข้อมูลวันนี้ ไม่มีใครขัดขวางการออกนอกประเทศของท่านไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทหารที่ดูแลแนวชายแดน กองทัพภาคหนึ่งกองกำลังสุรนารีทหารเรือนาวิกโยธินไม่มีใครขัดขวาง ฝ่ายปกครองที่เกาะหลีเป๊ะ ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ทหารเรือก็ไม่มีใครขัดขวาง ไม่รู้จะไปขัดขวางทำไมเพราะท่านก็เป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน เอาละครับเขาให้ท่านหนี เพราะเขาไม่หัวซาท่าน ทำไมไม่หัวซาครับเพราะการหนีครั้งนี้ผมย้ำนะครับ จะเป็นการหนีด้วยความอัปยศ อดสูน่าละอายไร้เกียรติ ท่านอยู่นอกประเทศได้ท่านก็จะต้องโทรศัพท์จิกหัวไอ้พวกลูกสมุนทั้งหลายนี่ให้มารายงาน สั่งการผ่านโทรศัพท์เหมือนที่ท่านเคยทำมาตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา นี่คือการสู้ของท่าน ดังนั้นไอ้การที่ไปดูช่องทางธรรมชาติไม่ว่าจะออกทางจันทบุรีหรือจังหวัดสตูลนั้นก็ไปดูเถิดครับ เจ้าหน้าที่ความมั่นคงเขาก็รายงาน <laughs> ว่า มีคณะบุคคลกลุ่มนี้เดินทางเข้าพื้นที่ แล้วก็มุ่งไปที่แนวชายแดน แล้วก็ดูสามช่องทางในจังหวัดจันทบุรีและตอนนี้กำลังออกจากจันทบุรีไปสตูลทางรถยนต์ ก็ไปครับไม่มีปัญหาอะไร ประเทศนี้เสรีก็เดินทางไปได้นี่ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร ตอนนี้เราก็ต้องรอ ลุ้น ด้วยใจระทึกว่าหลังการต้อนรับประธานาธิบดี บาโบโบ ซูเบียนโตของอินโดนีเซีย กำหนด ที่จะออกช่องทางธรรมชาติ จะออกก่อน สิบสาม มิถุนายน หรือ จะออกหลัง สิบสาม มิถุนายน ถ้าหากทราบแน่ชัดว่าการไต่สวนของศาลฎีกา ไม่ได้จบนัดเดียวอาจจะมีการนัดครั้งที่สองนัดครั้งที่สามก็อาจจะออกหลังการไต่สวนของศาลฎีกา แต่ก็ให้ท่านตัดสินใจเอาครับ ชีวิตนี้เป็นของท่านเนี่ย ไม่ได้เป็นของพวกเราคนไทยท่านจะทำยังไงท่านก็ตัดสินใจเอาเอง จะเดินเข้าคุกอย่างทรนงองอาจแล้วก็ ล้างมือ ทางการเมืองเพราะมันไปไม่ได้แล้วต้องเซ้งพรรคให้กับเจ้าสัวพลังงานไปเนี่ย นั่นก็คือจุด ที่ ท่านจะต้องยอมรับให้มันได้หรือว่าท่านจะสู้โดยการหนีออกนอกประเทศไทย อย่างอัปยศอดสูน่าละอายไร้เกียรติ ท่านก็เลือกเอา เพราะไม่มีใครจะไปขัดขวางท่านเขาปล่อยแล้วครับ